เมื่อคุณเจอกับแรงกดดันมากไปจนสมองไหลเชื่อตังค์เหลือ 1,500 เซ็ตอะไรอะหย่อจนนะดีบ้านอะเจอค้อนว่ะอยากจะเก็บไปเผื่อตีกับบอสถ้าเรา lucky เจอบอสในตรงนี้เลยเชี่ยตกใจเกือบยิง กา เกมนี้ติ๊กไงนะแต่เราต้องข้ามสะพานมาเอ้ย สงสัยตะกี้พี่สดโอ้โห ใกล้เชีย มีมีดไหมอ๋อพี่มีนี่หว่าลืม เฮ้ยเสียงอีกาทิศนู่น เสียงใกล้ใกล้กูใกล้กู แต่เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง แตกหนึ่ง โอ้โหเฮียสองตี้ วู้ฮู้พี่เห็นมันมีคนหนึ่งที่เองยิงแล้วมันนอนอ่ะหรือว่ามันไม่ตายกูมองผิดแน่เลยงั้นอะไรวะ ยังไม่ทันคืนทุนเลยกูไปหวันแหละโอ้เราจะเอานัวอย่างเดียวเลยวะแล้วไม่เอาบอสเลยกูไม่มีตังค์แล้วนะซ่า เนี่ยลุกนั่งปฏิหารถ้าไม่เข้ากับบานพี่ก็ไปหวันนะแวะบ้านแมงมุมบ้า ตายตายไอ้ซ่าตาย อุ้ยไอ้ซ่าอ้าว เฮ้ยคนมาคนมาฮิวด่วนฮิวด่วน ไกลไกลไกลมากไกลมาก วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ๊ย ยังไม่ทันได้เล่นเลย